JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะ พบกับครูรุ้งนะคะ วันนี้นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆ วันนี้จะเรียนกันก็คือการฟังการดูและการพูดนะคะ มารยาทในการฟังการดูและการพูดนะคะดูซินักเรียนมาดูว่าการอ่านสถานการณ์นะคะ ต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆร่วมกันอ่านนะคะ และตอบคำถามนะคะ สถานการณ์จำลองวันนี้นะคะ มี2เหตุการณ์นะคะ มาดูสถานที่1ก่อน วันนี้ครูรุ้งจำลองขึ้นมานะคะ1สถานที่1ก็คือขณะที่ผู้ให้ความรู้เนี่ยกำลังอธิบายอยู่หน้าห้องเรียนเนี่ยเด็กคนหนึ่งก็แอบรับประทานขนมนะคะ ส่วนเด็กอีก2คนนะคะ นั่งคุยกัน อันนี้สถานการณ์ที่1ต่อมาสถานการณ์ที่2นะคะ ขณะที่ชมการแสดงละครเนี่ยของนักเรียนรุ่นพี่ มีเด็กคนหนึ่งนะคะ พูดเสียงดังพร้อมนะคะ ปรบมือบางคนยืนดูบางเพื่อนนะคะ ด้านหลังนะคะ ข้างหลังเนี่ย นะคะ ต่อมาเรามาดูซิว่าถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยหรือนักเรียนคิดว่านะคะ การกระทำข้างต้นเนี่ยเหมาะสมหรือไม่นะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะอะไรสถานการณ์นะคะ ที่จำลองขึ้นมาเนี่ย2เหตุการณ์นะคะ ถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยนักเรียนคิดว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม แน่นอนเรามาดูคำตอบก่อน บางคนคิดในใจเนาะบางคนนี้คิดในใจคำตอบเหมือนมากนะคะ เหมือนกันกับคุณครู <laughs> ก็คือไม่เหมาะสมนั่นเอง เพราะอะไรคะ เพราะว่า1แสดงถึงอะไรถึงผู้ที่ไม่มีมารยาทในการฟังการดูและการชมทำไมถึงบอกว่าแสดงถึงไม่มีมารยาทนะคะ ในขณะที่ผู้นะคะทำการแสดงเนี่ยเรายกตัวอย่างถ้าเป็นตัวเองนะคะ ถ้าเป็นตัวเรากำลังทำการแสดงอยู่ และเพื่อนๆเนี่ย มีนิสัยมีเขาเรียกว่า จังหวะที่เราทำการแสดงปรบมืออยู่ตลอดเวลานะคะ
และที่รักตัวเขาไหมครับ
ปรบมืออยู่ตลอดเวลาเนี่ยทำให้เราเป็นยังไงคะหนึ่งเสียอาจจะทำให้เราเสียสมาธิก็ได้นะคะใช่ไหมคะอาจจะทำให้เราเสียสมาธิสองทำยังไง เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันคือตอนที่เราทำการแสดงแน่นอนทุกคนมีการอะไรคะฝึกนะคะเสียสมาธิได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมารยาทที่ดีนะคะเราต้องให้เกียรติผู้ที่ทำการแสดงใช่ไหมคะ ต่อมานะคะมารยาทในการฟัง
ไม่ต้องย่อให้เสียเวลาแล้วนะคะ เพราะว่า
เรามาดูซิว่ามารยาทในการฟังเนี่ยมีทั้งหมด4 ข้อนะคะ
คุณไผ่ลิกนะคะ ประเด็นเรื่องของ
มารยาทการฟังมีทั้งหมด4 ข้อเนี่ย
อักษรย่อนะคะ ดาราสาว
มีอะไรบ้าง
ดอสร
นะคะ นักเรียน
ต่างๆ ที่ยืม
มาดูข้อที่ 1ก่อน
นักการเมืองแล้วก็พ่วงมาถึง
1 นะคะอันดับแรกมีสมาธิในการฟังนะคะ ตั้งใจฟัง ตามองอะไรคะ ตามองผู้พูดใช่ไหมคะ ตามองผู้พูดเป็นการให้อะไร ให้เกียรติหรือเคารพผู้พูดนั่นเอง ในขณะครูลุงเนี่ยกำลังพูดเนี่ยแน่นอนถ้าอยู่ในห้องเรียนใช่ไหมคะ ถ้าอยู่ในห้องเรียนในขณะที่คุณครูกำลังพูดกำลังสอนกำลังอธิบายอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้น มารยาทในการฟังที่ดีเนี่ยนักเรียนควรจะมีสมาธิในการฟังตั้งใจฟัง พอเวลาคุณครูสั่งงานนักเรียนถึงจะทำได้ หรือบางครั้ง
เราเข้าเวลา
ในขณะที่คุณครูกำลังสอนเนี่ยคุณครูอาจจะตั้งคำถามอย่างเงี้ยถามนักเรียน
เราเข้าเวลาแล้ว
ถ้าขณะที่คุณครูกำลังสอนและเด็กๆเล่นกันเนี่ยนักเรียนจะตอบคำถามครูลุงได้ไหม แน่นอนตอบไม่ได้ใช่ไหมคะ ถ้าตอบไม่ได้เป็นยังไงคะ ถ้าตอบไม่ได้หนึ่งละความคิดแต่ละคนนะคะ ความคิดแต่ละคนก็คือเฮ้ยอายเพื่อนไหมถ้าเราตอบไม่ได้ แล้วเพื่อนๆเขากำลังนั่งฟังกันอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งเราต้องมีสมาธิก่อน สองไม่รบกวนผู้อื่นในขณะที่ฟัง เช่นอะไร ไม่คุยกันกับเพื่อนคนข้างๆ ไม่เล่นกันไม่หลอกไม่เล่นกันไม่ส่งเสียงดังนะคะ หรืออะไรคะทำให้ผู้อื่นเกิดอะไรคะ เกิดเสียสมาธิได้ทำไมถึงบอกว่าเกิดเสียสมาธิ ในขณะที่เพื่อนข้างๆเราเนี่ยกำลังตั้งใจฟังคุณครูเลยสอนเนี่ยคุณครูกำลังสอนคุณครูกำลังอธิบายอยู่เนี่ย แล้วเราเนี่ยมีของเล่นไปเล่นกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนี่ยทำให้เพื่อนเสียสมาธิ มันทำไปรบกวนผู้อื่นเขาทำให้เพื่อนที่นั่งตั้งใจเรียนเนี่ยรู้สึกไงรำคาญเพราะรำคาญเป็นยังไงคะเพื่อนอาจจะหนึ่งละไม่ชอบพอเพื่อนไม่ชอบเป็นยังไง เพื่อนอาจจะบอกว่าเอ้ยเล่นเบาๆหน่อยนะ พอเพื่อนอาจจะมีการตักเตือน1 2 3แล้วเด็กๆและนักเรียนยังไม่หยุดอย่างเงี้ยมันอาจจะมีการอะไรคะ
ไหนไหน ไหนลองบอกหน่อยสิ
เกิดความไม่พอใจกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นมารยาทที่ดีนะคะในการฟังเราควรให้เกียรติผู้พูดในขณะที่ฟัง และไม่ทำให้คนอื่นเป็นยังไงคะรู้สึกรำคาญหรือเสียสมาธิในการฟังได้นั่นเองนะคะ ต่อมา ข้อที่3ก็คือไม่นำอาหารหรือเครื่องดื่มนะคะมารับประทานนะคะในขณะที่ฟังนะคะหรือ ในขณะที่ดูการแสดงนะคะทำไมถึงบอกว่าไม่นำอาหาร เพราะมันเป็นการเคารพผู้ฟังที่ดีนั่นเอง หรือสถานที่ที่เราเข้าไปใช้หรือไปร่วมงานนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเลยนะคะ ถ้าเด็กๆ ไปดูหนังที่โรงหนัง แล้วเด็กๆนำเครื่องดื่มที่มันมีกลิ่นฉุนแรงเกินไปอาจจะเป็นส้มตำยกส้มตำไปเลยถ้าเด็กๆเอาส้มตำเข้าไปกินในโรงหนังเป็นยังไงคะรบกวนสมาธิไหมหนึ่งรบกวนสมาธิเพราะในโรงหนังเป็นยังไงคะ ทุกคนต่างตั้งใจที่จะมาดูใช่ไหมเด็กๆเอาไปกินทำให้กลิ่นที่เรา เปิดออกมานะคะทำให้เสียสมาธิแล้วคนอื่นก็ไม่ชอบด้วย เพราะฉะนั้นเราควรให้เกียรติสถานที่ให้เกียรติคนที่เขากำลังนั่งชมใช่ไหมคะ สุดท้ายนะคะข้อที่4คืออะไร ไม่พูดแทรกในขณะที่ผู้พูดกำลังพูดอยู่ ใช่ไหมคะไม่พูดแทรกในขณะที่ผู้พูดกำลังพูดอยู่ นั่นเองนะคะ ต้องรออะไรคะต้องรอให้ผู้พูด อนุญาตหรือรอให้ผู้พูด พูดจบก่อนนะคะเพราะฉะนั้นมารยาทในการฟังที่ดีนะคะไม่ควรพูดแทรกขณะที่คุณครูกำลังสอนเนี่ยบางครั้งคุณครูอาจจะยกสถานที่ตัวอย่างนะคะและมันเป็นสิ่งที่แบบว่านักเรียนเพิ่งไปเพิ่งเคยเจอมาหรืออาจจะเพิ่งไปกับผู้ปกครองนะคะ แต่เด็กๆอยากมีส่วนร่วมในการอะไรคะแสดงความคิดเห็น ถามว่ามีส่วนร่วมได้ไหมมีได้แต่เราต้องรอให้จังหวะที่คุณครูพูดจบหรือคนที่เขามาให้ความรู้ของเราเนี่ยได้มีการพูดจบแล้วก็รอที่จังหวะที่ว่าให้เปิดโอกาสให้เราได้ร่วมแสดงความคิดเห็นนั่นเองนะคะเพื่ออะไรเพื่อเป็นการให้เกียรติผู้พูดด้วยใช่ไหมคะ ต่อมานะคะเรามาดูซิมารยาทในการดูหรือการชม มารยาทในการดูหรือการชมก็คือ 1ไม่มีสมาธินะคะมีสมาธิ2ตั้งใจดูให้เกียรตินะคะก็คือดูตั้งแต่ต้นจนจบทำไมถึงบอกว่ามีสมาธิ ยกตัวอย่างเลยในขณะที่เพื่อนออกมานำเสนออย่างเงี้ยและเด็กๆเนี่ย แต่ละคนนะคะก็คือบางคนอาจจะคุณครูอาจจะจับได้1 2 3เพราะฉะนั้นการที่เราให้เกียรติผู้ พูดเนี่ย เราควรดูเพื่อนตั้งแต่ต้นจนจบก่อนดูให้จบก่อนไม่ใช่ว่าเพื่อนกำลังพูดเนี่ยขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำบ้างขออนุญาตดื่มน้ำบ้างทำให้เพื่อนเสียสมาธิ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนเสียสมาธิเป็นยังไงคะ1การที่เพื่อนออกมานำเสนออาจจะพูดเสียงดังจากที่ดังๆน่ะเบาลงพอเบาลงไม่มีความมั่นใจบ้างเพราะไม่มีเพื่อนมาดูเลยอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมา2ไม่คุยกันไม่เล่นกันหรือส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นนะคะ3ไม่อะไรคะไม่ลุก ลุกนั่งนั่งนะคะไม่ยืนบังผู้อื่นหรือต้องทำให้ผู้อื่นเนี่ยรู้สึกอะไรคะรำคาญนะคะ4นะคะหากเป็นการชมการแสดงสดเนี่ยเราควรอะไรคะ ปรบมือนะคะปรบมือให้ผู้แสดงนะคะเมื่อแสดงจบนะคะเพื่อเป็นการให้เกียรตินะคะไม่ใช่ว่าปรบมืออยู่ตลอดเวลานะคะอันนี้ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นต้องเป็นการให้เกียรติโดยการปรบมือหลังจากแสดง เสร็จแล้วนะคะ ต่อมามารยาทในการพูดมารยาทในการพูดหนึ่งล่ะ การใช้ถ้อยคำและอะไรคะกิริยาที่สุภาพเหมาะสมกับกาลเทศะนะคะมารยาทในการพูดมีอะไรอีกการใช้น้ำเสียงนุ่มนวลและมีคำที่ลงท้ายเสมอเช่นนะคะค่ะครับจ้ะอย่างนี้นะคะต่อมามารยาทในการพูดนะคะไม่ล้อเลียนให้ผู้อื่นได้รับความอับอายหรือเสียหายนะคะ สุดท้ายก็คือมารยาทในการพูดนะคะ ไม่พูดแทรกในขณะที่ผู้อื่นกำลังพูดอยู่ หรือให้ความรู้บรรยายอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูทีนี้ตัวอย่างการพูดที่ไพเราะ การพูดที่ไพเราะคืออะไร มาดูซิครูรุ้งนะคะ มีตัวอย่างให้ทั้งหมด 5 ข้อนะคะ 1 หนูดี หนูดีทำอะไรจ๊ะ มีอะไรให้เราช่วยไหม อันนี้คือตัวอย่างที่พูดไพเราะ เขามีคำว่าอะไรนะคะ จ๊ะ ใช่ไหม ทำอะไรจ๊ะ ต่อมาข้อ2 น้องจ๋า ช่วยนั่งหน่อยนะ อย่ายืนบังคนข้างหลังนะจ๊ะ อันนี้น้องจ๋า ต่อมาข้อที่3 พี่ครับ คุณครูฝากมาบอกว่าให้พี่ช่วยซ่อมเก้าอี้ตัวนี้ให้หน่อยนะครับ ต่อมาข้อ4 ป้าคะ ซื้อขนมครก10 บาทค่ะ หนูขอกรอบๆนะคะ ข้อ5 เราไปทำการบ้านด้วยกันนะครับ ก็คืออันนี้คือตัวอย่างการที่พูดไพเราะนะคะ มีครับ มีค่ะ มีจะเนี่ยนะคะ ลงท้ายนะคะ เพื่ออะไรไม่ใช่ เหมือนบางครั้งเรา เป็นเด็กนะคะ เป็นเด็กบางคนนะคะ รีบเกินไปนะคะ รีบเกินไป เวลาพูดกับคุณครูหรือแม้กระทั่งยกตัวอย่างเลยอยู่ในห้องเรียนเวลาปวดนักเรียนจะไปเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวอย่างเงี้ย เวลานักเรียนไปเข้าห้องน้ำบางคนจะ คุณครูคะขออนุญาตไปคุณครูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย ไม่มีคำว่าครับ ไม่มีคำว่าค่ะอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น มารยาทในการพูดนะคะ นักเรียนควรจะมีคำว่าครับค่ะ มันจะดูเป็นยังไง ดูเป็นเด็กที่น่ารักขึ้น อ๋อ พูดไพเราะ บางคน อ๋อ พูดน่ารักมากเลย อย่างเงี้ย เหมือนถ้าเราไปอยู่ที่ สถานที่สาธารณะ หรือแหล่งชุมชนอย่างเงี้ย บางคน อ้าว ไปเจออย่างเงี้ย เจอคุณครู คุณครูสวัสดีครับ อย่างเงี้ย บางคนเจอคุณครูเนี่ยวิ่งหนี ไม่กล้าที่จะสวัสดีก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นมารยาทนะคะ วันนี้เราเรียนมารยาทในการพูดนะคะ มารยาทในการฟัง ต่อมาสุดท้ายนะคะ สุดท้ายของวันนี้คืออะไรนะคะ มารยาทในการฟังการดูและการพูดนะคะ ที่เรานำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ก็คือ 1 ใช้ได้อย่างเหมาะสมนะ จะเป็นส่วนสำคัญนะคะ ในการพัฒนาบุคลิกภาพนะคะ ผู้ที่ปฏิบัติและเป็นที่ชื่นชมของที่พบเห็น เหมือนเมื่อกี้ครูลุงยกตัวอย่าง ถ้าเราพูดนะคะ เป็นประจำใช้คำพูดนะครับนะคะ ใช้จนติดเป็นนิสัยอย่างเงี้ย บางคนขนาดโตแล้วโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วนะคะยังมีคำว่าครับว่าค่ะเนี่ยลงท้ายคำเหล่านี้นะคะเหมือนถ้าคนอื่นเขาไปได้ยินหรือผู้ปกครองท่านอื่น หรือแม้กระทั่งพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดได้ยินโอ้ทำไมพูดไพเราะจังเลย ดูสิเขาพูดกับ พี่พูดกับน้องน้องพูดกับพี่เนี่ยเหมือนคุณแม่กับลูกพูดกันมีครับมีค่ะตลอดเนี่ยมันดูน่ารักนะคะ เหมาะอะไรเหมาะกับ บางคนโอ้แสดง การเลี้ยงดูบางคนมองถึงเป็นการเลี้ยงดูฐานะทางบ้านด้วยคุณครูโรงเรียนอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นมารยาทในการฟังการดูและการพูดที่ดีนะคะ เราควรจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันให้เหมาะสมหรืออย่างเหมาะสมนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะครูรุ้งขอจบการสอนเพียงเท่านี้ แต่ยังไม่จบนะคะ ยังมีอะไรอีกยังมีการบ้านนะคะ วันนี้ครูรุ้งมีการบ้านให้เด็กๆด้วยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ สรุปความรู้หรือแผนผังความคิด แผนผังความคิดคืออะไรก็คือ mind mapping นั่นเองนะคะ
เราจะทำให้เธอได้รู้ว่าการถูกรักมันเป็นยังไง
ใส่ในกระดาษ A4 นะคะ พร้อมตกแต่งวาดภาพระบายสีให้สวยงามนะคะ
เราจะ
ส่งคุณครูอีกทีนะคะ ก็คือวันจันทร์นะคะ บางคนบอกว่าคุณครูครับ ผมไม่มีกระดาษA4 ใส่ในกระดาษรายงานได้ไหมได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้ครูรุ้งอยากให้ใส่ในกระดาษ A4 นะคะ เวลาเราวาดภาพระบายสีมาจะได้สวยงามนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ